สวัสดีครับเพื่อนๆชาวยูทูบและเฟซบุ๊กทุกท่านครับวันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ อีเซกิ39แรงมานำเสนอหนึ่งคันครับต้นมีผานหน้ากับผานหลังนะครับนะเป็นรถประกอบญี่ปุ่นครับไม่มีทะเบียนนะครับราคาไม่แพงครับราคาอยู่ที่ 215,000 บาทครับ 215,000 บาทยังต่อรองได้นะครับนะส่งฟรีให้300กิโลแรกมีค่าแนะนำให้ 3,000 บาทครับรถราคาถูกครับ ขับเคลื่อน4ล้อ39แรงอิซากิประกอบญี่ปุ่นครับคันนี้ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับเบอร์โทรก็ 081-365-5997 ครับ 0816055237 ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับที่นี่มีรถเลือกมากกว่า250คันครับ อยู่ทั้ง3สาขาเลยนะครับนะ โอเคหันยกหน้าขึ้นแล้วก็ไปเลยครับ ครับขึ้นไวครับ อิซากิประกอบญี่ปุ่นครับคันนี้ครับ 215,000 บาทท่านใดมาไม่ได้โอนมัดจำมา 10,000 บาท รถส่งถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินนะครับมีผานหน้าแล้วก็ผานหลังให้ครับ เดินหน้ามาครับร้านเราตั้งอยู่วังบัวคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ บ้านท่าค้อหมู่ 4 ตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงท่านใดที่จะมาที่ร้านก็พิมพ์ GS มาร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์เลยครับโอเคทริปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ